สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องราวของ Phra Kring Pawareth ห่มคลุมนะครับ ซึ่งมีข่าวจากนักการเมืองท่านหนึ่ง ซึ่งสะสม Phra Kring Pawareth คลุมนะครับ สำหรับ หลักฐานนะครับที่จะนำมานำเสนอในวันนี้ จะเป็นหุ่นพยนต์ของกรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ซึ่งสร้างประมาณปี 2434 ถึงปี 2435 นะครับ หุ่นพยนต์ของกรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์นั้น มีสร้างหลากหลายรูปแบบหลายลักษณะ มีหลายขนาดนะครับ ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ แต่โดยทั่วไปที่พบเห็นก็จะเป็น หุ่นพยนต์นักรบนะครับ ซึ่งจะถืออาวุธในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่น หุ่นพยนต์ที่ถือหอก ถือดาบ ถือธนูนะครับ มีหลายแขน บางองค์ก็มี2แขน บางองค์ก็มี4แขนนะครับ มีลักษณะที่ น่าเกรงขามนะครับ เป็นหุ่นพยนต์นักรบโบราณนะครับ สำหรับหุ่นพยนต์องค์นี้ ที่ฐานขององค์พระ หุ่นพยนต์นะครับ ก็จะมี Phra Kring Pawareth พิมพ์สมบูรณ์พูนสุขห่มคลุม เนื้อสำริดติดอยู่ที่ฐานองค์พระนะครับ สำหรับ Phra Kring Pawareth พิมพ์สมบูรณ์พูนสุขห่มคลุมนะครับ จะมีอยู่2ขนาดด้วยกัน องค์ที่ติดที่ฐานองค์ หุ่นพยนต์นะครับ ก็จะเป็น ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเทียบได้กับ พระกริ่งปวเรศพิมพ์สมบูรณ์พูนสุขที่จะนำมาเทียบเคียงนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระกริ่งปวเรศพิมพ์สมบูรณ์พูนสุขห่มคลุมเนื้อเงินนะครับ มีขนาด และก็สัดส่วนเดียวกันกับพระกริ่งปวเรศพิมพ์สมบูรณ์พูนสุขห่มคลุม ที่ติดอยู่ที่ฐานของหุ่นพยนต์นะครับ ด้านหน้าองค์พระนะครับ ด้านข้าง จะมีขนาดเล็กนะครับ สัดส่วนจะเล็กกว่า อีก ขนาดหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีคำว่าปวเรศนะครับ แล้วก็ร5ร5อยู่ด้านบนนะครับ คำว่าปวเรศอยู่ด้านล่าง ด้านหน้านะครับ จะลองเทียบกันดูนะครับ ระหว่างพระกริ่งปวเรศ องค์ที่ติดอยู่ที่ฐานของหุ่นพยนต์ กับพระกริ่งปวเรศ เนื้อเงินนะครับ ซึ่งจะมีขนาดเดียวกันนะครับ สัดส่วนก็เท่าๆกันนะครับถือว่าเป็น องค์เล็กนะครับขนาดเล็ก เรียกว่า องค์ที่ผอมนะครับกว่าพิมพ์ทรงปกติเล็กกว่าพิมพ์ทรงปกติ ซึ่งเป็นหลักฐานนะครับยืนยันได้ว่า พระกริ่งปวเรศ ทั้งสององค์มีการสร้างจริงนะครับ องค์หนึ่งสร้างสำหรับ ประดับ ที่ฐานของหุ่นพยนต์อีกองค์หนึ่งสร้างสำหรับ มอบให้กับบุคคลอื่นนะครับ ทีนี้ลองมาดูนะครับ พระกริ่งปวเรศพิมพ์สมบูรณ์พูนสุข อีก ลักษณะหนึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะของพิมพ์ปกติเนื้อหาปกตินะครับ ขนาดอ้วนกว่า พิมพ์ที่นำเสนอสักครู่นะครับเล็กน้อยนะครับ ทรงจะดูอ้วนกว่านะครับ เป็นเนื้อสำริดเช่นเดียวกัน ด้านหลังมีคำว่าร5ปวเรศนะครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ลองดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์หนึ่งก็จะเป็นองค์พิมพ์ทรงอ้วนนะครับ แต่องค์นี้จะมีการตอก ลายดอกพิกุล ที่องค์พระด้วยนะครับ ข้างหลังก็มีคำว่าร5ปวเรศเช่นเดียวกัน ขนาดนะครับสององค์นี้ มีขนาดเท่ากันนะครับ ลองเทียบกันดูนะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากันทั้งคู่นะครับเป็นพิมพ์ทรงอ้วนนะครับ ด้านข้าง มีก้นองค์พระนะครับ ก้นองค์พระ เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับระหว่างพิมพ์ทรงอ้วนกับพิมพ์ทรงผอมนะครับที่อยู่ ฐานของ หุ่นพยนต์นะครับ จะสังเกตได้ว่า องค์ที่อยู่ทางขวามือนะครับจะมีลักษณะอ้วนกว่า ขนาดอ้วนกว่า พิมพ์ทรงล่ำ สมบูรณ์ นะครับ มีขนาดใกล้เคียงกับพิมพ์สมบูรณ์พูนสุข พิมพ์ปกติ ขนาดปกตินะครับส่วนองค์กลางและองค์ซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์สมบูรณ์พูนสุขห่มคลุม ขนาดเล็กนะครับทรงผมทรง จะผอมกว่าปกติ องค์ปกติเล็กน้อยนะครับ องค์กลางและองค์ซ้ายมือ มีขนาดเท่ากันนะครับ ถือว่า เป็นหลักฐานยืนยันอย่างหนึ่งนะครับว่าพระกริ่งปวเรศพิมพ์สมบูรณ์พูนสุขห่มคลุมมีการสร้างจริงนะครับ ทั้ง3องค์นี้ เมื่อเทียบเคียงกันนะครับ ก็จะดูเป็น พระกริ่ง ในยุคสมัย เดียวกัน ทีนี้ลองมาเทียบทั้ง4องค์นะครับ พิมพ์สมบูรณ์พูนสุข ห่มคลุม ทั้ง4องค์นะครับ สังเกตได้ว่าองค์ขวามือ และองค์ซ้ายมือนะครับเป็นพิมพ์ทรงขนาดเดียวกัน เป็นพิมพ์อ้วนนะครับส่วนองค์กลางเป็นพิมพ์ทรงผอมนะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง องค์พระนะครับ ก็จะมีข้อความเดียวกันนะครับ จะมีข้อความว่าร5ปวเรศเหมือนกันนะครับ ซึ่งมีความหมายพิเศษนะครับแสดงถึงความผูกพันนะครับระหว่างรัชกาลที่5และกรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ทีนี้ลองมาเทียบกันดูนะครับระหว่างพระกริ่งปวเรศพิมพ์สมบูรณ์พูนสุข พิมพ์ทรงผอม กับพิมพ์ทรงอ้วนนะครับ โดยรวมนะครับก็จะเป็นพิมพ์ทรงเหมือนกันนะครับ พุทธลักษณะ เหมือนกัน แต่ว่าขนาดต่างกันนะครับ ดูก้นองค์พระ ก้นองค์พระก็มีขนาดต่างกันเล็กน้อยนะครับ พิมพ์สมบูรณ์พูนสุขห่มคลุมถือว่าเป็นพิมพ์ ในกลุ่มห่มคลุม ที่ มีคนรู้จักมากที่สุด ถือเป็นพิมพ์ทรงมาตรฐานพิมพ์ทรงหนึ่งของพระกริ่งปวเรศ เป็นพิมพ์ทรงที่ นักสะสมนะครับหรือคนที่ศึกษาเกี่ยวกับพระกริ่งปวเรศ จะรู้จักมากที่สุด โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น พิมพ์ทรงธรรมดานะครับไม่ได้ห่มคลุมนะครับ และวันนี้ก็จะนำเสนออีกพิมพ์ทรงหนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ทรงห่มคลุมเช่นเดียวกันนะครับ เป็นพิมพ์บารมีแผ่ไพศาลนะครับห่มคลุมนะครับ ทั้งสององค์นี้สร้างในวาระเดียวกันนะครับ พิมพ์บารมีแผ่ไพศาล ถือว่าเป็นพิมพ์ทรงหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับ สำหรับจีวรองค์พระ ทั้งคู่นะครับก็จะมีการตอกลายดอกพิกุลสวยงามมากนะครับ องค์นี้เรียกว่าองค์เนื้อสองกษัตริย์ จะเป็นทองกับเงิน นะครับ สำหรับองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อ ทองอย่างเดียวนะครับ ตอกด้วยลายดอกพิกุลเช่นเดียวกัน ตอกละเอียด ประณีต มีความสวยงามนะครับ ทีนี้ลองมาเปรียบเทียบนะครับ Phra Kring Pawareth พิมพ์บารมีแผ่ไพศาลนะครับ พิมพ์สมบูรณ์พูนสุข นะครับ กับพระกริ่งที่ประดับที่ฐานหุ่นพยนต์ ทั้งสี่องค์นะครับก็มีขนาดแตกต่างกัน พิมพ์สมบูรณ์พูนสุขจะมีขนาด อ้วนล่ำสมบูรณ์ดูลักษณะพิมพ์ทรง จะสมบูรณ์นะครับ แสดงถึงความสมบูรณ์นะครับ ส่วนพิมพ์ บารมีแผ่ไพศาล พิมพ์ทรงจะดูผอมกว่านะครับพระพักตร์เรียวนะครับส่วนพระพักตร์ของพิมพ์สมบูรณ์พูนสุข จะเป็นพระพักตร์ดูกลมกลึงนะครับ สำหรับพระกริ่งปวเรศพิมพ์สมบูรณ์พูนสุขหรือว่าพิมพ์บารมีแผ่ไพศาลห่มคลุมนะครับ ก็จะสร้างหลากหลายวาระนะครับ ประมาณปี 2416 ถึงปี 2435